จำนวนตรรกยะตอนที่ สาม สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเรียนจำนวนตรรกยะตอนที่ สาม กันครับ ในครั้งนี้จะมีเนื้อหาอะไรให้น้องๆได้เรียนรู้ เดี๋ยวเราจะได้ทราบกัน แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนเนื้อหาของครั้งที่แล้วกันก่อนกับพี่อพอลโลครับ
พบกันอีกครั้งนะครับน้องๆ การเขียนทศนิยมให้กลับเป็นเศษส่วนมีด้วยกันสองแบบคือ การเขียนทศนิยมซ้ำศูนย์ให้อยู่ในรูปเศษส่วน การเขียนทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์ให้อยู่ในรูปเศษส่วน การเขียนทศนิยมซ้ำศูนย์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนทำได้โดยเมื่อเขียนในรูปเศษส่วนจะมีตัวเศษเท่ากับตัวเลขเดิมที่เขียนโดยปราศจากจุดทศนิยมและตัวส่วนเป็นค่าประจำหลักของทศนิยมตัวสุดท้าย การเขียนทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนสามารถทำได้โดยการสร้างสมการแล้วนำสมการมาลบกันเพื่อทำให้ทศนิยมซ้ำกลายเป็นศูนย์และเราสามารถเขียนทศนิยมเป็นเศษส่วนได้ด้วยวิธีลัดคือเริ่มจากการหาตัวเศษของเศษส่วนโดยนำจำนวนที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำของทศนิยมซ้ำนั้นมาลบออกจากจำนวนทศนิยมซ้ำทั้งหมดและหาตัวส่วนโดยการเติมเก้าตามจำนวนเลขโดดที่เป็นทศนิยมซ้ำและเติมศูนย์ตามจำนวนเลขโดดที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำครับ
น้องๆครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเส้นจำนวนของจำนวนตรรกยะกันครับ จากที่ได้เรียนไปทั้งหมดจากตอนที่หนึ่งและสอง เราสามารถนำจำนวนตรรกยะมาเขียนเป็นจุดให้อยู่บนเส้นจำนวนได้ ก่อนอื่นเรามารู้จักเส้นจำนวนกันครับเอาล่ะครับ เรามาดูการเขียนจุดบนเส้นจำนวนแทนเศษส่วนกันครับตัวอย่างที่หนึ่ง จงเขียนจุดบนเส้นจำนวนแทนเศษหนึ่งส่วนสอง ลบสามเศษหนึ่งส่วนสอง และห้าเศษสามส่วนสี่ ทำได้โดยเศษหนึ่งส่วนสอง เขียนจุดที่ครึ่งหนึ่งของเส้นจำนวนช่องที่ศูนย์ถึงหนึ่ง ลบสามเศษหนึ่งส่วนสอง เขียนจุดที่ครึ่งหนึ่งของเส้นจำนวนช่องที่ลบสามถึงลบสี่ และห้าเศษสามส่วนสี่เขียนจุดโดยแบ่งช่องที่ห้าถึงหกของเส้นจำนวนออกเป็นสี่ส่วน แล้วเขียนจุดที่ส่วนที่สามต่อไปเราจะมาดูการเขียนจุดบนเส้นจำนวนแทนทศนิยมซ้ำกันครับ เราไปดูตัวอย่างกันเลย ตัวตัวอย่างที่สองจงเขียนจุดบนเส้นจำนวนแทน ศูนย์จุดสอง หนึ่งจุดห้าห้า ซ้ำ และ ห้าจุดศูนย์ห้าศูนย์ห้า ซ้ำ การเขียนจุดบนเส้นจำนวนแทนทศนิยมซ้ำสามารถทำได้เมื่อทำการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วน ดังนั้น ศูนย์จุดสอง จึงเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับเศษสองส่วนสิบ หนึ่งจุดห้าห้า ซ้ำ เขียนเป็นเศษส่วนเท่ากับ หนึ่งเศษห้าส่วนเก้า ห้าจุดศูนย์ห้าศูนย์ห้า ซ้ำ เขียนเป็นเศษส่วนเท่ากับ ห้าเศษห้าส่วนเก้าสิบเก้า จากนั้นนำเศษส่วนเขียนจุดบนเส้นจำนวนได้แบบนี้ เศษสองส่วนสิบเขียนจุดที่เส้นจำนวนได้โดยแบ่งช่องที่ศูนย์ถึงหนึ่งออกเป็นสิบส่วน แล้วเขียนจุดที่ส่วนที่สอง หนึ่งเศษห้าส่วนเก้าเขียนจุดที่เส้นจำนวนได้โดยแบ่งช่องหนึ่งถึงสองออกเป็นเก้าส่วน แล้วเขียนจุดตรงส่วนที่ห้า ห้าเศษห้าส่วนเก้าสิบเก้าเขียนจุดที่เส้นจำนวนได้โดยแบ่งช่องห้าถึงหกออกเป็นเก้าสิบเก้าส่วน แล้วเขียนจุดตรงส่วนที่ห้า น้องๆครับ เราลองมาดูการเขียนจุดบนเส้นจำนวนแทนจำนวนตรรกยะอื่นๆกันบ้างนะครับ ตัวอย่างที่สามจงเขียนจุดบนเส้นจำนวนแทนเจ็ดลบสามจุดสอง หนึ่งจุดสี่สี่ซ้ำและเศษยี่สิบส่วนสิบเอ็ดทำการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วนดังนี้ลบสามจุดสองเขียนเป็นเศษส่วนเท่ากับลบสามเศษสองส่วนสิบ หนึ่งจุดสี่สี่ซ้ำเขียนเป็นเศษส่วนเท่ากับหนึ่งเศษสี่ส่วนเก้าเศษยี่สิบส่วนสิบเอ็ดอยู่ในรูปเศษเกินต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคละเสียก่อนเท่ากับหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบเอ็ดจากนั้นนำจำนวนเขียนจุดบนเส้นจำนวนได้แบบนี้ เจ็ดเขียนจุดบนเส้นจำนวนที่เจ็ด ลบสามเศษสองส่วนสิบเขียนจุดบนเส้นจำนวนได้โดยแบ่งช่องที่สามถึงสี่ออกเป็นสิบส่วนแล้วจุดตรงส่วนที่สอง หนึ่ง หนึ่งเศษสี่ส่วนเก้าเขียนจุดบนเส้นจำนวนได้โดยแบ่งช่องที่หนึ่งถึงสองออกเป็นเก้าส่วนแล้วจุดตรงส่วนที่สี่ หนึ่งเศษเก้าส่วนสิบเอ็ดเขียนจุดบนเส้นจำนวนได้โดยแบ่งช่องที่หนึ่งถึงสองออกเป็นสิบเอ็ดส่วนแล้วจุดตรงส่วนที่เก้า เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ตอนนี้ทุกคนคงสามารถเขียนจุดบนเส้นจำนวนแทนจำนวนตรรกยะได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาทำการสรุปเนื้อหากันอีกครั้ง โดยพี่อพอลโลจะเป็นผู้มาสรุปให้น้องๆครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้ง น้องๆครับจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่มีตัวเศษและตัวส่วนเป็นจำนวนเต็ม โดยที่ตัวส่วนไม่เป็นศูนย์ครับ เช่น เจ็ด ลบ สามจุดสอง หนึ่งจุดสี่ สี่ ซ้ำ และเศษ ยี่สิบ ส่วน สิบเอ็ด ซึ่งจำนวนตรรกยะสามารถนำมาเขียนเป็นจุดให้อยู่บนเส้นจำนวนได้ เอาเลยครับ เรามาทำการทดสอบความรู้กันหน่อยกับการทำแบบฝึกหัดครับ
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
น้องๆครับ วันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้ว คงต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ